เนี่ย เสียงเจ้าเจ้าเจ้า <laughs> น่ารักน่ารัก มีลูกน้อยก็ มันก็เขาเรียกอะไรนะ สร้างความบันเทิงให้กับเราได้นะ อะไรที่คลายเครียดได้นี่คือเครียดมาก็มาเจอลูกแล้วก็หายเครียด <laughs> น้องเลก็น่ารัก จะถ่ายรูปจะถ่ายรูป <laughs> จะถ่ายรูป เก่ง นี่นะคะ เด็ดใบกะเพราแป๊บหนึ่งนะคะกะเพราเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินข้าวกันได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพรานี่ก็หอมเลยค่ะ เป็นเมนูแกงป่าไปเลย นี่ หอมหอมหอม กระชายกระชาย ลืมใส่กระชายดูดิเอาไปวางไว้ตรงนู้น <laughs> นี่นะคะ กระชาย เอาไปวางแอบไว้ตรงนู้นลืมเลย นี่เต็มเต็มหม้อเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวเรามาตัก ใส่ ปิ่นโตนะคะ แล้วก็ มาตักกินกันนะคะ เตรียมก่อนเตรียม ปิ่นโตก่อน นี่นะคะ ไม่น่ากินมาก จริงๆมันต้องใส่กระชายไว้ตั้งนานแล้วเนาะ <laughs> มัวแต่โม้อยู่ นี่ เมนูนี้นะ โตเตเสร็จแล้วโตเต <laughs> ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ผักล้วนๆนะคะ ผักล้วนๆ อร่อยอร่อย เดี๋ยวขอชิมอีกนิดนึงนะคะ ใส่ผักใส่ ปลาลูกชิ้นปลาไปแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง <laughs> แต่ตอนแรกรสชาติโอเคเลยนะ ตอนนี้ก็โอเคค่ะ เพราะเมื่อกี้ตอนแรกเราใส่รสชาติมันจะเข้มๆนิดนึงนะคะ เข้มข้นเข้มข้น โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูเวลาดิ พอดีกันเลย พอดีเลยค่ะ ตักใส่ปิ่นโตนะคะ ตักใส่ปิ่นโตได้เลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ๊ตุ่มสวัสดีค่ะ ไมไร ลงแล้ววิ่งต่อเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ น้องไมลายนะคะ เก๋ยังจำบ้านรองไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ต้องขอโทษขออภัยด้วย มาค่ะ ตักตักตัก ใส่ปิ่นโตนะคะนี่นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอน้ำหน่อย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะ หนึ่งปิ่นโตอ้าว <laughs> เรา ลืม ทำยังไงดียังไม่ได้ใส่ใบกะเพราเลย แย่แล้วแย่แล้วขออนุญาตนะ <laughs> ขออนุญาตเอาลงไปก่อนนะเอาลงไปก่อนนะขออนุญาตอย่าใครอย่าเห็นนะใครอย่าเพิ่งเห็นนะ ใบกะเพรากะเพรา โอ้ยไม่มีใบกะเพรามันจะเป็นแกงป่าได้ยังไง ปิดตาไว้ก่อนนะปิดตาไว้ก่อนนะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วยายเก๋เมื่อกี้ก็ลืมอะไรนะกระชายอันนี้ลืมใบกะเพราอีก <laughs> โอ้ยนี่นะคะ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเอาน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในนี้มันจะออกมานะคะเสร็จเสร็จ <laughs>